ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะ มีข่าวประกาศนะคะจากศูนย์ข้อมูลโควิด-19 นะคะ เกี่ยวกับการอนุญาตให้ คนต่างด้าวที่ตกค้างอยู่ในประเทศไทยนะคะมท.นะคะ หรือว่ากระทรวงมหาดไทยนะคะ อนุญาตคนต่างด้าวที่ตกค้างอยู่ในประเทศไทย ยื่นคำขออยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ ณ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ภายในวันที่ 31 ตุลาคม พศ 2563 นะคะ จากตอนแรกนะคะ ให้อยู่ต่อได้ถึงวันที่ 16 กันยายน พศ 2563 ก็คือตอนนี้นะคะอยู่ให้ยื่นคำขออยู่ต่อนะคะ ต่อไปจนภายในวันที่ 31 ตุลาคม พศ 2563 นะคะ ค่ะ เรามาดูประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะคะ เรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าว บางจำพวกนะคะ อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ โดยที่เป็นการสมควรการอนุญาตให้คนต่างด้าวซึ่งผ่านการดำเนินการตามมาตรการควบคุมการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโรคโควิด-19 นะคะ หลักๆนะคะ คนต่างด้าวที่มีคุณสมบัติดังนี้ก็คือว่าเป็นคนต่างด้าวบุคคลต่างด้าวที่ประสงค์จะเดินทางเข้ามาพำนักระยะยาว long stay นะคะ ในราชอาณาจักรที่มาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ ตามการจัดกลุ่มประเทศด้วยการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับการผ่อนคลายผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยนะคะ เข้ามาในราชอาณาจักรที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ยอมรับข้อปฏิบัติมาตรการป้องกันโรคนะคะ โดยการที่ควบคุมอยู่ในสถานกักกันโรคตามที่รัฐทางเลือก หรือว่าตามที่สถานกักกันในโรงพยาบาลทางเลือกไม่น้อยกว่า 14 วันนะคะ มีหลักฐานที่พำนักระยะยาวในราชอาณาจักรหรือว่า long stay นะคะ หลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมที่พักที่เป็นสถานที่กักกันโรคแห่งรัฐทางเลือก หรือสถานที่กักกันในโรงพยาบาลทางเลือกในราชอาณาจักร หลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ หลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมที่จะพักนะคะ หลักฐานสำเนาโฉนดห้องชุดของที่พักอาศัยประเภทคอนโดมิเนียมที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลต่างด้าว หลักฐานการเช่าที่พักประเภทคอนโดมิเนียมหรือบ้านพักนะคะ หลักฐานการชำระเงินการซื้อหรือเช่าซื้อที่พักอาศัยประเภทคอนโดมิเนียมที่บุคคลต่างด้าวสามารถซื้อหรือเช่าซื้อได้ตามกฎหมายนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องมีหลักฐานกรมธรรม์ประกันสุขภาพ และอุบัติเหตุของไทย คุ้มครองตามตลอดระยะเวลาที่พำนักในราชอาณาจักร โดยจะมีจำนวนเงินประกันภัยนะคะสำหรับค่ารักษากรณีผู้ป่วยนอกไม่น้อยกว่า 40,000 บาท และในกรณีของผู้ป่วยในไม่น้อยกว่า 400,000 บาทนะคะ ค่ะ แล้วก็บุคคลต่างด้าวตามข้อ 1 ที่ผ่านดำเนินการมาตรการควบคุมการติดเชื้อนะคะ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมีสิทธิ์ขอรับการตรวจลงตราวีซ่าประเภทนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษนะคะ Special Tourist Visa นะคะสำหรับใช้ได้ครั้งเดียวจากสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลไทยในต่างประเทศ โดยเสียค่าธรรมเนียมการตรวจลงตราครั้งละ 2,000 บาท ได้รับอนุญาตให้อยู่ในอาณาจักรเป็นระยะเวลา 90 วัน นับตั้งแต่วันที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทย คะประกาศฉบับนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศใช้ราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2564 ค่ะ อีกประกาศนะคะก็จะเป็นประกาศจากกระทรวงมหาดไทย เรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวบางจำพวกอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษนะคะ อันนี้ในกรณีของพวกวีซ่าที่เป็นวีซ่าชั่วคราวนะคะ หรือว่านักท่องเที่ยวที่ตกค้างอยู่ในประเทศนะคะ จากเดิมนะคะ ให้ดำเนินการภายในวันที่ 26 กันยายนนั้นนะคะ เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ยังมีความรุนแรง ดังจะเห็นได้จากจำนวนผู้ป่วยนะคะที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ทำให้ยังมีการปิดด่านพรมแดนทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศในหลายประเทศ การเดินทางระหว่างประเทศยังคงเป็นไปด้วยความยากลำบาก ส่งผลกระทบต่อการเดินทางของคนต่างด้าวในการเข้ามาหรือออกไปนอกราชอาณาจักร รวมทั้งการที่ราชอาณาจักรของคนต่างด้าวบางจำพวกนะคะ ยังไม่สามารถเข้าได้ จึงเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการอนุญาตให้คนต่างด้าวบางจำพวกอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2530 พ.ศ. 2563 ขอโทษค่ะ โดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะประกาศขยายระยะเวลาให้คนต่างด้าวมาดำเนินการขอต่อขออยู่ต่อนะคะ หรือว่าขอออกจากนอกประเทศให้เสร็จสิ้นนะคะ ภายในวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ให้ขยายระยะเวลาการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรนะคะ ภายใต้เงื่อนไขที่แจ้งไว้นะคะ ให้อยู่ไปจนถึงจากเดิมนะคะ วันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2563 นะคะ ให้อยู่ต่อไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะคะ ให้ขยายระยะเวลาการแจ้งที่พักอาศัยของคนต่างด้าวด้วยนะคะ สามารถอยู่ต่อได้เป็นกรณีพิเศษได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ ประกาศณวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2563 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นผู้ลงนามนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะจากเดิมที่ให้อยู่ต่อได้ถึงวันที่ 26 กันยายน ตอนนี้ขยายไปอีก 1 เดือนนะคะ ถึงวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2563 โดยทางตม.นะคะ จะขยายให้อัตโนมัตินะคะ จะไม่มีค่าปรับใดๆนะคะ ถ้ายังไงขอให้เพื่อนๆติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ต่อท่านเองนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ